บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้ค่ะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาค่ะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณแคทรียาแต่งชยานนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
วันนี้จะคุยในเรื่องของการเรียนรู้ในยุคใหม่นะคะช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่เด็กๆหลายๆคนเริ่มปิดเทอมเริ่มจะปิดเทอม
ค่ะ
จริงๆจะปิดเทอมกันประมาณต้นเดือนมีนาเนาะตอนนี้ประมาณกลางกุมภานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆหลายๆคนก็เริ่มเตรียมตัวที่จะสอบกันละแล้วก็เริ่มเตรียมตัวที่จะหยุดเรียนปิดภาคเรียนค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนก็ตอนนี้ก็อาจจะกำลัง ครุ่นคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าปิดเทอมนี้จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรดีนะคะวันนี้ก็เลยจะเอาข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนรู้ในยุคใหม่มา เผยแพร่นะคะให้กับผู้ปกครองทุกคนได้เข้าใจแล้วก็ให้มีแง่คิดในส่วนของการทำกิจกรรมในช่วงของวันหยุดในช่วงปิดเทอมค่ะ
ค่ะ พูดถึงการเรียนรู้ยุคใหม่ มันเป็นยังไงคะ
ค่ะตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าในส่วนของความรู้ที่มันมีอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันมีมากมายหลายอย่างนะคะแล้วมันก็อาจจะเกินกำลังที่จะบอกได้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะบางทีก็มากเกินกำลังที่เด็กในหลายๆคนจะเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของความรู้ที่มันมากมายตรงนี้เนี่ยประเด็นสำคัญนะอยู่ที่ว่าเด็กควรจะ มีความใฝ่รู้แล้วก็มีวิธีการที่จะเรียนรู้และหาคำตอบในส่วนของความรู้ต่างๆด้วยตัวเองมากกว่านะคะการเรียนรู้เนี่ย สำคัญอยู่ที่ว่าเราเองเราจะหาคำตอบจากความรู้ที่มีนั้นอย่างไรเขาก็เลยบอกว่าหลักการในส่วนของการมอบความรู้ให้กับเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมุ่งในส่วนของการมอบทักษะมากกว่าการมุ่งที่จะให้ความรู้แค่เพียงอย่างเดียวทักษะในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่ามี3ด้านด้วยกันนะคะทักษะอันแรกก็คือทักษะการเรียนรู้การเรียนรู้ในที่นี้ก็คือเด็กๆเนี่ยจะต้องใฝ่เรียนรู้และก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกสถานที่ทุกแห่งทุกเวลาอันนี้คือทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ที่เราจะต้องมอบให้เด็กๆอันที่2ทักษะที่เราจะต้องมอบให้เด็กๆก็คือทักษะในการใช้ชีวิตทักษะในการใช้ชีวิตในที่นี้คือให้เด็กรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายรู้จักวางแผนรู้จักที่จะตัดสินใจแล้วก็รับผิดชอบในผลของการตัดสินใจของตัวเอง
ค่ะ
นะคะ ส่วนทักษะอันที่ 3 อันนี้สำคัญมากสำหรับคนในยุคปัจจุบันก็คือทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในที่นี้ก็คือให้เด็กรู้จักเสพแล้วก็ใช้ข้อมูลข่าวสารจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้อย่างรู้เท่าทันค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทักษะที่จริงๆแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองควรจะมุ่งเน้นให้เด็กๆมีแล้วก็เป็นทักษะที่มันสำคัญในยุคปัจจุบันค่ะมีอยู่ 3ทักษะด้วยกัน
ค่ะ
ก่อนที่จะพูดถึงทักษะทั้ง3อย่างเนี่ยเขา พูดถึงเรื่องของการเรียนรู้ในสมัยก่อนนะคะ การเรียนรู้ในสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะมุ่งหวังให้ทางโรงเรียนสอนหนังสือมากๆนะคะ แล้วก็ให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยเป็นเด็กที่เก่ง
ค่ะ
เป็นเด็กที่ เป็นคนที่ เป็นผู้ชนะ ในที่นี้ก็คือเรียนได้อันดับต้นๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนเก่งในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ในการศึกษา ต่างๆเนี่ยก็มักจะมุ่งเน้นอย่างนี้ อันนี้สำหรับการศึกษาในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งการศึกษาในสมัยก่อนอย่างนี้เนี่ยมันจะ เป็นการสร้างความคาดหวังที่มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าเด็กที่เก่งหรือเด็กที่จะเป็นที่หนึ่งเนี่ยจะมีจำนวนน้อยนะคะ พอมีจำนวนน้อยแล้วลูกหลานของเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะเกิดความผิดหวังเนาะแล้วเด็กๆเนี่ยก็จะไม่มีทักษะในการเอาตัวรอด ก็อยากจะได้แต่ที่หนึ่งอย่างเดียวเนี่ยนะคะ การศึกษาในแบบเดิมเนี่ยก็เลยจะแยกการเรียนออกจากการใช้ชีวิต เด็กบางคนก็จะเก่งแค่ในห้องเรียน
ค่ะ
แต่ไม่ได้เก่งในเรื่องของการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาในสมัยปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมด้วยเนาะ เน้นทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ เน้นทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ จะเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะให้เด็กมีทักษะทั้ง3ด้านที่เราพูดมาเนี่ยก็คือในส่วนของพ่อแม่ที่จะต้องมี เวลาในการที่จะมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับเด็กๆเพราะว่าปัจจุบันพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยมีเว
ค่ะ
ลาในที่นี้เนี่ยก็คือ การมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในครอบครัว การที่เราจะต้องใช้เวลาร่วมกันในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ในเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เราก็จะเพิ่มเติมหรือเสริมทักษะต่างๆเข้าไปให้กับเด็กๆซึ่งทักษะที่เราพูดถึงก็คือทักษะ3ด้านที่เรากล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะเพราะฉะนั้นทักษะทั้ง3ด้านที่เรากล่าวไว้เนี่ยจะมีผลกับเด็กและก็จะช่วยให้เด็กเองมีการเรียนรู้ที่เหมาะสมในยุคปัจจุบันได้พ่อแม่ต้องมีเวลาในการที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
ค่ะพูดถึงทักษะ3ด้านแล้วเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ค่ะก็คือว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมักจะไม่มีเวลาในการที่จะเอาใจใส่ดูแลลูกหลานสักเท่าไหร่นักเวลาเลี้ยงเนี่ยเราก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยวก็คือมีพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยนะคะพอพ่อแม่ไปทำงานลูกก็ไปโรงเรียนหรือพ่อแม่ไปทำงานลูกอาจจะอยู่บ้านคนเดียวซึ่งการอยู่บ้านคนเดียวตรงนี้เนี่ยมันทำให้เด็กๆขาดทักษะในการใช้ชีวิตในหลายๆด้านนะคะแล้วก็ในส่วนของความคาดหวังของพ่อแม่ก็คือคาดหวังให้โรงเรียนแล้วก็คุณครูเป็นผู้ที่มอบความรู้ให้กับเด็กๆแต่จริงๆในตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เฉพาะคุณครูที่จะต้องมอบความรู้ให้กับเด็กๆพ่อแม่ก็มีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันในการที่จะต้องเข้ามา
ค่ะ
ให้ความรู้ต่างๆกับเด็กนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือเทคโนโลยีในสมัยปัจจุบันนะคะมักจะเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของผู้คนในทุกๆคนในทุกๆครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่บางคนก็จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าติดสมาร์ทโฟนหรือว่าติดเทคโนโลยีซึ่งการติดสมาร์ทโฟนหรือติดเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยมันทำให้เด็กๆเนี่ย ไม่มีเวลาที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ เวลาส่วนใหญ่ของเด็กๆเนี่ยก็จะคลุกอยู่กับ เทคโนโลยีเหล่านี้มันทำให้ขาดปฏิสัมพันธ์เชิงสังคมด้วยแล้วก็ขาดในเรื่องของการเรียนรู้เพราะฉะนั้นผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดในหลายๆส่วนว่าบางคนอาจจะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ในการสอนลูกหรือบางคนอาจจะให้ ความรู้กับลูกๆโดยผ่านทางโรงเรียนซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่อาจจะยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องเข้าใจใหม่ในแบบใหม่เพราะตรงนี้มันอาจจะเป็นภัยเงียบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันเป็นอันตรายกับครอบครัวเราเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจว่า ตัวพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่มันเหมาะสมนะคะแล้วก็เทคโนโลยีช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนรู้ได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมด พ่อแม่ก็ควรจะเรียนรู้เทคโนโลยีแล้วก็สอนลูกในเรื่องของเทคโนโลยีในทางที่มันเหมาะสมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาล่ะคะ
ต่อมานะคะเขาบอกว่าจากงานวิจัยในส่วนของ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าสถิติของเด็กที่ มีปัญหาในเชิงของสังคมหรือมีปัญหาในเรื่องของการเรียนมีปัญหาในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่เด็กติดอินเทอร์เน็ตหรือติดเกมนะคะ เพราะว่าเด็กที่เข้าสู่วัยรุ่นบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัวแต่ยุ่งอยู่กับการเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเล่นเกมเนี่ยมันทำให้เด็กไม่สนใจการเรียนกลับมาถึงบ้านก็ไม่มีการทบทวนบทเรียนแล้วมันก็ทำให้ เด็กขาดทักษะในเรื่องอื่นๆ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เด็กใช้ โลกโซเชียลในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กขาดความรับผิดชอบในตัวเองแล้วก็ขาดความรับผิดชอบในส่วนของครอบครัวในส่วนของบทบาทหน้าที่ของตัวเองมันก็เลยกลายเป็นปัญหาสังคม กลายเป็นปัญหาพฤติกรรมที่มันตามมาเพราะฉะนั้นนี่คือจากงานวิจัยที่เขาค้นพบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อมูลสนับสนุนที่มันชัดเจนมากว่าพ่อแม่ก็ควรจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับลูกอย่าให้ลูกเรียนรู้คนเดียวเรียนรู้คนเดียวในที่นี้คืออย่างเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตหรือเรียนรู้จากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในส่วนของพ่อแม่รุ่นใหม่ก็ต้องมีวิธีการในการที่จะต้อง เข้าหาเด็กๆหรือว่าเข้าหา วัยรุ่นที่เราอยู่ร่วมด้วยนะคะแล้วก็สร้างการเรียนรู้ที่มันเหมาะสมซึ่งหลักการในการเรียนรู้ที่มันเหมาะสม
ค่ะ
มีหลายหลักการด้วยกันนะคะเราเริ่มกันเลยไหมคะ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของอุปกรณ์ที่มันเป็นอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ดีที่ดีให้กับลูกด้วย
ค่ะ
บางครอบครัวพ่อแม่ติดในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กติดในส่วนของสมาร์ทโฟนมันก็จะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆให้เห็นแบบอย่างแล้วก็เด็กๆก็จะ ชอบและให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ เด็กทำตามเลียนแบบแล้วก็เด็กก็จะติดสมาร์ทโฟนเหมือนกันกับพ่อแม่อันนี้เป็นต้นแบบที่เราต้องจัดการเป็นอันดับแรก
อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะเห็นชัดเลยว่าพ่อแม่ก็ ใช้มือถือใส่มือถือเนาะ
ค่ะ
ดู ข้อมูลข่าวสารต่างๆจากในโทรศัพท์เด็กๆก็อยากจะเรียนรู้อยากจะทำตามนะคะ
ค่ะ ต่อมาล่ะคะ
ค่ะ ต่อมา ก็คือในส่วนของ การสนใจใส่ใจพ่อแม่ก็คงจะต้อง เฝ้าระวังพฤติกรรมของเด็กๆด้วยว่ามีอาการติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าติดพวกสมาร์ทโฟนหรือเปล่าอันนี้พ่อแม่ต้องสังเกตอย่างใกล้ชิดนะคะเราก็จะเห็นว่าบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนๆของลูกๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเด็กๆหลายๆคนก็มักที่จะติดต่อกันผ่านทางช่องทางนี้นะคะ การที่จะติดต่อกันผ่านช่องทางนี้มันก็จะทำให้เด็กมีโลกส่วนตัวของตัวเองค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ในโทรศัพท์เนี่ยนะคะมันก็อาจจะเป็นอันตรายบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ก็พ่อแม่ก็ควรจะต้องสังเกตพฤติกรรมหากพบว่าเด็กๆมีพฤติกรรมที่เป็นการติด การที่เราจะ ยุติเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ด้วยการบังคับให้เด็กเลิกเนี่ยอาจจะค่อนข้างยาก
ค่ะ
ยากเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนการติดอะไรบางอย่างอะเนาะมันจะเลิกเลยทันทีมันก็คงทำไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้กลยุทธ์ในการผ่อนปรนผ่อนปรนในที่นี้ก็คือให้เล่นเป็นบางเวลาจำกัดเวลาในการเล่นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การพูดคุย ในโลกโซเชียลตรงนี้เนี่ยพ่อแม่ก็ควรจะ เขาเรียกว่าสอดส่องดูด้วย
ค่ะ
ว่ามันเป็นอันตรายหรือเปล่าหรือว่าให้คำแนะนำหรือให้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเด็กๆด้วยในระหว่างที่เด็กๆแชทหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตใช้สมาร์ทโฟนค่ะตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225 978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้ เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
ค่ะเจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณแคทรียาแต่งชยานนท์ค่ะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้ยุคใหม่เนาะสำหรับเด็กๆในปัจจุบันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงที่แล้วเราพูดอะไรกันไปบ้างเกริ่นสักนิดนึงก่อนค่ะ
ค่ะช่วงที่เราก็พูดถึงในเรื่องของการเรียนรู้ในยุคสมัยก่อนนะคะที่มุ่งเน้นแต่ในเรื่องของการเรียนในห้องเรียนแล้วก็มุ่งเน้นให้เด็กเก่งมันทำให้เด็กขาดทักษะในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีการมีปฏิสัมพันธ์เชิงสังคมขาดทักษะในเชิงสังคมทั้งกับครอบครัวและกับบุคคลรอบข้างทำให้เด็กอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวที่จะตามมาในอนาคตเพราะฉะนั้นณตอนนี้ด้วยความที่โลกเราอยู่ในช่วงยุคสมัยที่มันเป็นเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ก็ต้องก้าวทันกับเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยแล้วก็พ่อแม่ก็ต้องมีส่วนร่วมในการสร้างทักษะต่างๆให้กับเด็กๆนอกเหนือจากการเรียนรู้จากในห้องเรียนซึ่งทักษะที่เราพูดถึงก็จะมีทักษะในส่วนของการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาทักษะในเรื่องของการใช้ชีวิตให้เด็กๆสามารถเลือกใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมสามารถที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่ตนเองตัดสินใจได้และทักษะที่3ก็คือทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือให้เด็กๆรู้จักเสพข้อมูลข่าวสารจากเทคโนโลยีเหล่านี้อย่าง รู้เท่าทันนะคะอันนี้คือทักษะต่างๆที่เราจะต้องมอบให้กับเด็กๆซึ่งทักษะเหล่านี้จะมอบให้เด็กๆได้คุณพ่อคุณแม่เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะต้องมอบทักษะเหล่านี้ให้ไม่ใช่แค่เพียงที่โรงเรียนแค่เพียงอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพ่อแม่จะมอบทักษะเหล่านี้ให้กับเด็กๆได้ก็ต้องมีเวลาในการที่จะ มอบทักษะเหล่านี้ให้กับเด็กๆซึ่งเวลาที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างน้อยเหมือนกันในสังคมปัจจุบันก็คงจะต้องให้เวลากัน มากขึ้นแล้วในช่วงท้ายของช่วงที่แล้วนะคะก็มีการฝากวิธีการในการที่เราจะมอบทักษะดีๆให้กับเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆอยู่ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างมีคุณภาพค่ะที่เราพูดไปเบื้องต้นก็มี2ข้อก็คืออันแรกก็คือพ่อแม่ก็คงจะต้อง จัดการกับการติดอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนหรือติดโซเชียลเน็ตเวิร์กของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยเพราะว่าการติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าการติด
ค่ะ
พวกสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะคะให้กับเด็กๆให้เด็กๆได้เลียนแบบเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องจัดการในเรื่องนี้ด้วยอันนี้ในข้อแรกนะคะ ส่วนในข้อที่2ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงจะต้องสนใจเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆด้วยว่าเด็กๆมีอาการติดโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้างหรือเปล่าถ้ามีอาการติดโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กพ่อแม่ผู้ปกครองก็ควรจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยการผ่อนปลนแล้วก็ กำหนดเวลาในการเล่นให้มันเป็นเวลาจำกัดการเล่นให้เหมาะสมนะคะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยอันนี้คือ2ข้อที่เราพูดคุยกันไปในช่วงที่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อมาข้อสุดข้อต่อไปใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะในส่วนของการมอบทักษะที่ดีให้กับเด็กๆนะคะก็คือเราอาจจะต้องมีการมอบหมายงานให้เด็กๆทำบ้าง นะคะเพราะว่าจาก การเรียนรู้ในสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของวิชาการอาจจะขาดในเรื่องของการมอบหมายงานอาจจะเป็นงานบ้านง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะให้เด็กๆทำเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเรียนหนังสืออย่างเดียวไม่รู้วิธีการในการที่จะดูแลตนเองหรือดูแลบ้านหรือรับผิดชอบในส่วนของงานบ้านต่างๆอันนี้เด็กๆในสมัยก่อนอาจจะไม่ได้ทำในส่วนนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ในสมัยนี้อาจจะต้องมอบหมายงานให้เด็กๆทำด้วยซึ่งการมอบหมายงานตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการมอบหมายความรับผิดชอบให้กับเด็กๆด้วยเพราะฉะนั้นจะฝึกความรับผิดชอบให้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญในเรื่องของความรับผิดชอบแล้วก็จะฝึกวินัยให้กับเด็กๆไปในตัวถ้าสมมุติว่าเรากำหนดว่าเด็กแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้างในบ้านเด็กก็จะรู้วิธีการในการทำงานบ้าน รู้จักวินัยในการที่ตนเองจะต้อง จัดการงานที่ตนเองได้รับผิดชอบนะคะแล้วที่สำคัญก็คือถ้า ตนเองไม่ได้ทำหรือว่า ละเลยหน้าที่ไปจะต้องรับผิดชอบผลของการกระทำยังไงบ้างเงี้ยนะคะอันนี้มันฝึกหลายอย่างฝึกความรับผิดชอบฝึกวินัยแล้วก็ฝึกทักษะในเรื่องของการทำงานด้วยค่ะอันนี้สำคัญเหมือนกันอาจจะต้องเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
ในการที่เราจะต้องอยู่ร่วมกันกับเด็กๆค่ะ
ค่ะต่อมาล่ะคะ
ต่อมาก็คือในเรื่องของการเล่นนะคะการเล่นในที่นี้คือเล่นกับเด็กๆบ้างการเล่นกับลูกเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นช่วงทารกจนถึง ช่วงอายุ3ขวบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะสามารถช่วยทำให้ลูกของเราเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านสมอง ร่างกายและก็จิตใจดีกว่าเด็กคนอื่นๆที่ไม่ได้เล่นกับพ่อแม่นะคะการเล่นกับลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้อง มีของเล่นราคาแพงๆไม่จำเป็นนะคะแค่เพียง การร้องเพลงการเต้นรำการนอนด้วยกันการกอดกันการพูดคุยอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยทำให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีได้นะคะเราก็จะเคยได้ยินว่ากินกอดเล่นเล่าเคยได้ยินเนาะไอ้กินในที่นี้คือให้เด็กๆได้รับประทานอาหารที่เหมาะสมมีประโยชน์กอดในที่นี้คือการสัมผัสนะคะซึ่งก็ช่วยเหมือนกันในส่วนของพัฒนาการเด็กๆแล้วก็เล่นในที่นี้ก็คือการเล่นกับลูกที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะเล่าในที่นี้คือเล่านิทานก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกหรือการ
ค่ะ
มีปฏิสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็เปรียบเทียบได้กับการเล่นด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็เลยจะทำให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีได้นะคะจากการศึกษาเขาก็พบว่าการเล่นแบบง่ายๆเช่นการเล่นสมมุตินะคะมันจะช่วยให้ลูกมีพัฒนาการทางภาษาที่มันเร็วและดีขึ้นนะคะเหตุผลเพราะว่าการเล่นสมมุติเนี่ยคือการที่เด็กๆได้ใช้วัสดุอันใดอันหนึ่งแทนกับวัสดุจริงนะคะในการ ในการกระทำต่างๆก็คือเป็นการกระทำสมมุติก็คือการกระทำอันหนึ่งแทนการกระทำจริงๆนะคะใช้ความคิดแทนความคิดในช่วงของการทำกิจกรรมนะคะเช่นสมมุติว่าเราทำครัว เราก็จะต้องมีการทำท่าล้างกระทะเปิดเตาแก๊ส ใส่น้ำมันใส่ผักเติมลูกชิ้นเติมน้ำปลาซึ่งไอ้ลูกชิ้นน้ำปลาหรือผักตรงเนี้ยมันเป็นของปลอมเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเราใช้วัสดุอันหนึ่งแทนวัสดุจริงนะคะแล้วในระหว่างที่เราเล่นของเล่นเนี่ยเราก็จะต้องพูดคุยกันตลอดเวลาใช่ไหมคะการพูดคุยตรงนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้รู้คำศัพท์ต่างๆจากการพูดคุยกันจากการกระทำ หรือการ เล่นอุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็นของเล่นนะคะเราก็จะฝึกอันนี้ผักนะอันนี้บรอกโคลี่นะลูก
ค่ะ
อันนี้มีดอันนี้เขียงอันนี้กระทะอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆจากอุปกรณ์ที่เด็กเล่นเนาะแล้วในระหว่างที่เราเล่นไปมันจะเพิ่มทักษะในเรื่องของการสื่ออารมณ์
ค่ะ
สื่ออารมณ์ยังไงเช่นอุ้ยเติม น้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเทไข่ลงไปในกระทะ ฟังเสียงกระทะสิมันร้อนสู้ซ่ามีเสียงน้ำมันกระเด็นอันเนี้ยคือการสื่อความหมายสื่ออารมณ์เนี่ยนะคะมันก็จะช่วยให้เด็ก ได้เรียนรู้คำศัพท์เรียนรู้อารมณ์แล้วก็ให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
เด็กก็จะได้เรียนรู้ทักษะสังคมไปพร้อมๆกัน กับทักษะเชิงภาษา นะคะแล้ว เครื่องมือ IT ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีการสื่ออารมณ์จะไม่มีการสื่อคำศัพท์ภาษาเหมือนกันกับการเล่นแบบนี้เพราะฉะนั้นการเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยฝึกพัฒนาการเด็กได้ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อมาล่ะคะ
ต่อมาอันที่สองไม่ใช่อันที่สองสิอันถัดมาจากอันตรงนี้นะคะที่เชื่อมโยงหากันก็คือในส่วนของการพูดคุยกับลูกเนาะการพูดคุยกับลูกตรงนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ไม่แพ้กัน การพูดคุยตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เด็กเนี่ยจดจำคำศัพท์ซึ่งจะทำให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านภาษาที่มันดีขึ้นกว่าเด็กคนอื่นๆที่เราไม่ได้พูดคุยกันกับเขานะคะแล้วก็การพูดคุยกันเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปถึงภาวะอารมณ์สีหน้าท่าทางอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เด็กรู้ว่าอ๋อถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยท่าทางแบบนี้เนี่ยหมายถึงอารมณ์ยังไงสีหน้าแบบนี้คืออารมณ์แบบไหนเด็กก็จะเรียนรู้ทักษะเชิงสังคมผ่านการแสดงออกเชิงอารมณ์ตรงนี้ได้นะคะมันก็จะทำให้
ค่ะ
เด็กมีคลังความรู้จากคำศัพท์มากและทำให้เด็กเอง สามารถสื่ออารมณ์มีทักษะเชิงสังคมที่มันเหมาะสมได้ค่ะ
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ปกครองด้วยที่
ใช่
จะต้องให้เวลากับเด็กๆค่ะในการเพิ่มทักษะการเรียนรู้ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะคุณแคทยามีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ฝากทิ้งท้ายในส่วนของช่วงเวลาปิดเทอมที่มันจะมาถึงนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองวันนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปในเรื่องของความรู้ในส่วนของการ เพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองเอาสิ่งที่เราพูดคุยกันไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ให้กับเด็กๆในช่วงวันปิดเทอมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ คุณแคทรียาแต่งชยานนท์นะคะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี